โอ้ย
อืม
จริง
คำเตือนอ่านกันบ้างไหมวู้
สวัสดีครับผมบอลนาโนนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี กินนะครับก็นี่เลยเมนูครับนี่เลยครับนี่เลยตำหมูยอฮะ อ่าเดือดเดือดไปเลยครับแล้วก็เป็นนี่ครับตำกุ้งสดครับนี่เลย ขาดไม่ได้เลยก็คือไก่กรอบครับไก่ทอดแหละคือง่ายๆนี่ครับนี่ก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้โปรโมทนะครับนี่ปิดไว้เป็นเป๊ปซี่ครับเราก็จะขาดไม่ได้เลยครับไปวันนี้เราก็จะพามากินนี่ สามเมนูนะครับที่เราจะจัดวันนี้ก็คือ อี พี นี้เราไม่ได้ไปแกล้งคนเราจะกินอย่างเดียวนะครับไป พูดแล้วเราไปโจ๊กก่อนเลยดีกว่านะครับ
ผับก็เปิดมานี่ครับตำนัวนัวครับถูยมาถึงก็นี่เลยตำกุ้งสดนะเอ้ยมาครับหนังไก่กรอบฮะขาดไม่ได้ปึ๊บดูดีจุดจวดไปนี่ครับ กุ้งตัวเป็นๆอือหือเห็นปูด้วยเป็นไงล่ะ
นี่เลยครับ หืมดังฟู เอาเฮ้ยมันเดินมาอะไรตอนนี้วะ นี่ครับฟังครับนี่เลย เราขาดไม่ได้เลยครับของสิ่งนี้ครับเป๊ปซี่คู่กายนะครับ ไปเราก็จะไปโจ๊กก่อนเลย รายการแรกนะครับเราก็จะไปแบบ นี่ครับเราก็จะกินนะครับข้าวนะครับมีผักนิดหน่อยอ่ะส่วนผักเราก็จะวางไว้ก่อนนะครับไว้ตัดที่อื่นนะครับ นี่ครับอ่า อี พี นี้เราจะพากินอย่างเดียวนะครับว่าแบบ เหมือนแบบอีสานจัดอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่อีสานนะกูไม่ได้เป็นคนตำ กูไม่ได้เป็นคนตำครับนี่เลยมาดูนี่ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นตำหมูยอนะครับนี่เลยเขาก็จะไม่ค่อยใส่ปลาร้าครับร้านนี้ ครับเราก็จะ ไหนๆก็ตำหมูยอแล้วขอลองหมูยอกันเลยแล้วกัน นี่ครับคำแรกครับ นี่ข้าวนี่ข้าวสวยนะครับนี้นี่ไปครับ โอ้ยขนาดหมายังมองแค่นั้นอ่ะ อืม อืมเอาการจัดเลยไปร้อนใน อ่ะได้ครับ มาฟังนะ อือหือ ไปร้อนในนะแม่งแสบว่ะ อ่ะครับครับปูครับ ไปไปซอยปูต่อครับไปครับปุ๊บ อืม มาผมไม่ค่อยกินหรอกไม่เค็ม อ่ะกินน้อยไปเดี๋ยวไม่งั้นมันไม่สุดว่ะ นี่ครับอืม อืม อืมต่อไปครับจะเป็นนี่นะ เรียกไง ตำกุ้งสดครับ รู้แม่งสดจริงป่ะเดี๋ยวก็รู้ครับอุ้ย ใส่ไปครับโบ๊ะโบ๊ะง่าย นี่เลย จัดแบบนี้ครับ ฟึบ ฟึบใส่จานนะครับช้อนกลางครับกินร้อนช้อนกลางครับ ใส่ไปครับอุ้ย อืม อืม ก็ได้ครับอ่าเนี่ย อือหือ อย่างดังฟังชัดขนาดหมายหันดูดิ อืมนี่อีกทีนึงทีนึงนี่ดูครับ อือหือ อ่ะผมจะพริกตัวหนึ่งครับ ครับ เลยอ๋อใส่แบบนี้ครับ ไปครับ อีกคำหนึ่งครับ อันนี้สำหรับผมดูครับปึ๊บ แล้วใส่พริกแบบนัวๆนะครับเราเป็นคนกินเผ็ดครับ พริกไม่มีละนี่นี่ครับนี่ครับอุ้ย เป็นตอนเลยครับพริกจัดไปครับปึ๊บ ปึ๊บ หรือให้คนดูประมาณนี้ครับ นี่ครับสดน้ำหน่อยสดน้ำครับ น้ำมะระแซ่บๆนัวๆครับจัดไปครับนี่ครับคำต่อไปครับพร้อมแล้วจ้วครับ อืม อ๋อ อ่ะก็ครับประมาณนี้เลยนะครับพวกเราก็กินแบบจวดๆเลยวันนี้ก็พากินแบบตำนะครับเป็นตำแบบพวกอีสานน่ะ ก็หมาจะแดกไก่กูแล้ว <laughs> หมา หมาจะโดไก่กูแล้วครับมีแขกด้วยครับมีแขกรับเชิญคนหนึ่ง ก็สำหรับวันนี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รีโพสต์ไว้ให้ด้วยนะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe ให้สำหรับช่องบอลนะ ด้วยนะครับ ทำไป จริง ชิ้นนึงขอชิ้นครับชิ้นนึงครับเราจะได้รู้ว่ามันกรอบจริงครับ ครับ
เหล็กหลุดพอดี
โอ้ย ไปยังไงไปห้องนี้ ต้องทำไม ครับคนคนที่สามครับคนที่สามครับจัดไปครับเอาเลยให้มันกิน โอ้ย ยังเอาการฮะขนาดไหนยังมีเสียงอะ ของจริง